ไปเที่ยวทั้งทีของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่แหละที่ชอบทำให้ลำบาก แปรงสีฟันเลอะ มีดโกนเกี่ยวของ ตุ้มหูหายไปข้างหนึ่ง วันนี้เลยมีเคล็ดลับเก็บของง่ายๆมาฝาก ใช้แค่ของใกล้ตัว แต่ช่วยให้ทริปของเราสะดวกขึ้นเยอะ เริ่มจากแปรงสีฟัน แค่ใช้ถุงซิปล็อกใบเล็กๆ เลือกขนาดพอดีกับแปรงสีฟันแบบนี้ ใช้กรรไกรตัดตรงกลางของด้านล่างถุงเล็กน้อย จากนั้นเปิดถุง ใส่แปรงสีฟันลงไป แล้วรูดซิปล็อกให้แน่น แค่นี้ก็เก็บแปรงได้สะอาด ไม่เลอะ ไม่อับ และไม่ปนกับของอื่นในกระเป๋าแล้ว ทริคต่อมาเหมาะสำหรับคนที่ชอบพกมีดโกน ให้ใช้คลิปหนีบกระดาษตัวใหญ่ หรือขนาดกว้างพอดีกับหัวมีดโกน แล้วหนีบคลิปไว้ตรงปากมีดโกนแบบนี้ ให้คลุมส่วนคมมีดเอาไว้ เวลาเก็บลงกระเป๋าก็ไม่ต้องกลัวไปโดนเสื้อผ้า หรือของอื่นเสียหาย หยิบใช้เมื่อไหร่ก็ปลอดภัยขึ้นเยอะ และทริคสุดท้าย คือตุ้มหูของจุกจิกที่ชอบหายประจำแทนที่จะใส่กล่องเล็กๆ ให้เอาตุ้มหูไปหนีบไว้กับรูของกระดุมเสื้อ แบบนี้ตุ้มหูจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ ไม่หลุด ไม่พัน เวลาอยากหยิบใช้ก็หาเจอง่าย ไม่ต้องมานั่งหาข้างที่หายไปอีกแล้ว ของเล็กๆ ถ้าเก็บดี ก็ช่วยให้การเดินทางสบายขึ้นเยอะ ลองเอาทริคเหล่านี้ไปใช้ แล้วแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวสิ้นปีกันนะ